สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกรรมฉุกเฉิน ที่จะพาทุกท่านไปพบกับมากมายเรื่องราวของคนมีกรรมที่ต้องการให้อาจารย์เจนช่วยเหลืออย่างฉุกเฉินค่ะ วันนี้นะคะ แขกรับเชิญเราจะมีกรรมในรูปแบบไหน และจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ไปพบกับอาจารย์เจนเลยค่ะ
ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระธรรม ด้วยอำนาจแห่งคุณพระสงฆ์ ขอเบิกบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สร้างสมอบรมมา
ได้สร้างสมอบรมมา
ในอดีตชาติก็ดี
ในอดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ได้แก่การทำทาน
ได้แก่การทำทาน
รักษาศีล
รักษาศีล
เจริญภาวนา
เจริญภาวนา
ข้าพเจ้าขอเบิกบุญนี้
ข้าพเจ้า ขอเบิกบุญนี้
อุทิศให้แก่
อุทิศให้แก่
เหล่าเทวดา
เหล่าเทวดา
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
คุ้มครอง กายสังขาร
คุ้มครอง กายสังขาร
ข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้
ข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้
และขออุทิศบุญนี้
และขออุทิศบุญนี้
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ในอดีตชาติก็ดี
ในอดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์
ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์
หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าได้เคยเบียดเบียน
ที่ข้าพเจ้าได้เคยเบียดเบียน
หรือเคยทำร้าย
หรือเคยทำร้าย
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงมีส่วนในกุศล
จงมีส่วนในกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้อุทิศบุญ
ได้อุทิศบุญ
เมื่อได้รับรู้แล้ว
เมื่อได้รับรู้แล้ว
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
โปรดเปิดทาง
โปรดเปิดทาง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้รู้เหตุแห่งกรรม
ได้รู้เหตุแห่งกรรมเพื่อจะได้แก้ไข
ได้อย่างถูกต้อง
ได้อย่างถูกต้อง
และอนุญาต
และอนุญาต
ให้อาจารย์เจนญาณทิพย์
ให้อาจารย์เจนญาณทิพย์
ได้เปิดกรรมของข้าพเจ้าได้
ได้เปิดกรรมของข้าพเจ้าได้
โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกัน
โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกัน
ด้วยเถิด
ด้วยเทอญ
อ่า เดี๋ยวคุณพิมพ์ลืมตาขึ้นนะคะ ออกจากสมาธินะคะ อ่า อยากจะเล่าถึงนะคะสาเหตุของโรคที่คุณพิมพ์ได้ทุกข์ทรมานมานานนับว่าหลายปีใช่ไหมคะ ก็คือไปหาหมอตรวจทั้งเลือดตรวจทั้งปัสสาวะ
เป็นปีค่ะ
ตรวจทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง
ใช่ เจาะไตนอน
ทั้งกินยาสเตียรอยด์
ค่ะยากดภูมิ
มากหลายเม็ด
ยี่สิบ
ทั้งหาหมอทั้งที่ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยังไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
หายจากโรคที่เป็นอยู่ได้
ก็คือเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วอะค่ะช่วงประมาณเริ่มเป็นตั้งแต่ประมาณกันยาตุลาค่ะตอนแรกอยู่ที่ออสเตรเลียค่ะขามันบวมแล้วทีนี้หนูก็ว่าเอ๊ะตอนแรกเราก็ทำงานร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะยืนเยอะแล้วก็เลยคิดว่าแบบและเรียนก็เรียนเชฟด้วยก็ยืนทั้งวันก็เลยคิดว่าอ๋อคงอาจจะทำงานเยอะก็เลยไปหาคุณหมอที่ออสเตรเลียก่อนหมอก็บอกว่าอ๋อให้ไปแบบพักผ่อน take a rest อะไรอย่างเงี้ยให้ลองยกขาขึ้นก่อนนอนแล้วก็ทำตามหมดแล้วมันก็ไม่หายผ่านมาอีกสักสองสามอาทิตย์ก็เลยไปอีกทีแล้วก็เลยขอคุณหมอว่าขอตรวจเลือดเลยละกันเพราะว่ากลัวว่าเป็นอะไรเพราะมันไม่หายแบบทำทุกอย่างแล้วไปซื้อถุงเท้าแบบที่แบบรัดๆเหมือนสำหรับขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ดีขึ้นแล้วคุณหมอเขาก็ตรวจเลือดพอตรวจเสร็จที่ออสเตรเลียก็ไม่เจอเจอแค่ว่าแบบ วิตามินดีในเลือดต่ำให้ซื้อวิตามินดีทานอะไรเงี้ยค่ะจนพอดีช่วงปลายปีธันวาพอดีกลับไทย
ค่ะ
แล้วก็ตรวจจนตรวจเลือดตรวจฉี่ตอนแรกก็เจอแค่ว่า โปรตีนในเลือดมันต่ำแล้วพอตรวจฉี่ก็เจอว่ามันรั่วในฉี่โปรตีนรั่วในฉี่แล้วคุณหมอก็เลยว่าอาจจะเกิดได้แบบหลายโรคอาจจะเป็นโรคหัวใจโรคตับโรคไตอาจจะเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องตรวจเลือดละเอียดหรืออาจจะเป็นภูมิแพ้ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
จนสุดท้ายตรวจก็ไม่เจอในเลือดไม่เจอโรคอะไรเลยคุณหมอก็เอาละทำยังไงคุณหมอก็เลยว่าสุดท้ายมันเป็นที่ไตก็คือต้องเจาะไตมาดู
ค่ะ
แล้วพอสุดท้ายเจาะไตมาดูก็เจอว่าเป็นภูมิแพ้ตัวเองที่ไตอะค่ะ
สิ่งที่ดิฉันจะพูดให้ฟังคือโรคบางอย่างเนี่ย คุณพิมพ์เนี่ยเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากกรรมที่เขาเรียกว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์
ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์คืออะไร
ค่ะ
อยากจะบอกนะว่าคุณพิมพ์เคยทราบไหมคะว่า ตัวญาติพี่น้องของคุณพิมพ์นะคะ ที่เป็นตั้งแต่รุ่นคุณยาย คุณย่านะคะ
ค่ะ
คุณปู่ คุณตา คุณยาย คุณย่าเนี่ย มีใครในครอบครัวบ้างไหมที่ป่วยเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บคล้ายๆโรคมะเร็ง พอทราบไหมคะ
โรคมะเร็ง
เป็นโรคเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยแหละค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ที่อาจารย์เจนเห็นภาพเนี่ย อาจารย์เจนเห็นภาพว่าตั้งแต่รุ่น ปู่ย่าตายาย มีคนป่วยเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็ป่วยด้วยโรคอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
ซึ่งทั้งคุณ คุณยาอ่ะเมื่อกี้คนที่เป็นป่วยก็คือใครนะคะ
อ๋อ มีค่ะพี่สาวน่าจะพี่สาวของตามอะค่ะเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งใช่แต่ว่าเขาเสียไปนานตั้งแต่หนูเด็กๆใช่ใช่เป็นมะเร็งเหมือนมะเร็งใช่เหมือนเป็นมะเร็งเต้านมแล้วผ่านมไปแล้วก็สุดท้ายก็เหมือนมีโรคแทรกซ้อนเป็นมะเร็งอีกอะไรเงี้ยใช่ก็ท่านเสียไปแล้วแต่เสียตั้งแต่เราเด็กเด็กกว่าของคุณยายอะค่ะ
อ๋อ เพราะว่ามันนานแล้วเราจะนึกไม่ออก ค่ะ ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะที่อาจารย์เจนเรียกโรคของคุณว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์ที่คุณพิมพ์อาจจะสงสัยว่าคืออะไรและมันเกี่ยวข้องกับเรายังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณพิมพ์ก็อาจจะด้วยความที่เกิดมาแล้วก็ไปเรียนต่างประเทศด้วยแล้วก็อาจจะรู้หรือไม่รู้อันนี้ก็จะถามนะคืออาจารย์เจนเห็นเป็นภาพว่าในตระกูลของคุณพิมพ์คนไหนบ้างไหมที่ทำกรรมเกี่ยวกับสุกรนะคะเลี้ยงหมู
คือมีแบบว่าถ้าถ้าเลี้ยงเฉยๆเนี่ยมีสมัยตอนคุณคุณคุณยายคุณตาคุณยายนะคะสมัยเมื่อก่อนตอนตั้งแต่หนูยังไม่เกิดแล้วสมัยแม่เด็กๆคนแถวบ้านเขาจะเลี้ยงหมูที่เหมือนเลี้ยงไว้เหมือนคนเมื่อก่อนเลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้านแต่นี่เขาจะเลี้ยงเป็นคอกเหมือนเลี้ยงตัวนึงเลี้ยงอะไรเงี้ยเอาไว้เหมือนแบบไว้กินหรือว่าไว้ไว้พอมันโตก็ขายอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้เลี้ยงเป็นฟาร์มแต่ว่าถ้ามีที่เป็นเกี่ยวกับหมูจริงๆอ่ะคือน้องชายของคุณแม่อะค่ะคุณอา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาไปแต่งงานแล้วเหมือนเอ่อเรียกว่าอะไรอะน้องของแฟนเขาอะค่ะเป็นเขียงหมูเลยเป็นเขียงหมูคือบ้านอยู่ติดกันแล้วเป็นเขียงหมูแล้วก็เหมือน
ค่ะ น้องของแฟน อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็ต้องช่วยขายบ้างช่วยอะไรบ้างแต่ถ้าที่เลี้ยงนี่ก็คือสมัยคุณยายตอนหนูเด็กๆเพราะว่าตอนหนูเด็กๆไปที่บ้านยังเห็นมีคอกมีเล้ามันอยู่แล้วแม่ก็แม่
ค่ะ แล้วบ้านหลังนั้นเป็นบ้านที่น้องน้องพิมพ์อาศัยอยู่ด้วยไหมที่คุณยายอยู่
แม่นี่อะไร ใช่เพราะว่าล่าสุดเมื่อตอนประมาณมหนึ่งพ่อกับแม่เลิกกันแล้วแม่ก็ย้ายไปอยู่บ้านคุณตายายแล้วตอนนี้ก็สร้างปลูกบ้านใหม่อะไรให้คุณแม่ก็คืออยู่ที่นั่นเลยอยู่ที่ที่บ้านที่เคยเลี้ยงเลี้ยงหมูอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
หมายถึงว่านี่เขาเลี้ยงสมัยเมื่อก่อนเนาะที่คนสมัยเมื่อก่อนคนจะนิยมเลี้ยงหมูอะที่
ค่ะ เพราะว่าภาพในสมาธิที่อาจารย์เจนเห็นเห็นเป็นภาพว่าคุณพิมพ์เนี่ยอยู่ในบ้านที่มีการเลี้ยงหมู
อ๋องั้นก็ต้องใช่แล้วค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นบ้านของก็คือคุณยายนี่แหละก็คือเป็นคุณยายก็คือเป็นแม่ของคุณแม่เราถูกไหมคะ
ใช่ ทุกวัน ค่ะ
อ่าก็เรียกว่าคุณยายดังนั้นเนี่ยคุณพิมพ์เนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นซึ่งเป็นบ้านที่เลี้ยงหมูเลี้ยงเนี่ยบางครั้งเขาก็เลี้ยงส่งเป็นแม่พันธุ์บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้เขาไปเพาะพันธุ์ต่อยอด
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะก็คืออาจารย์เจนถึงได้ถามนะว่ามีคนในบ้านคนไหนที่เป็นโรคมะเร็งบ้างไหมคุณพิมพ์ก็บอกว่ารู้สึกว่าจะจำได้ว่าเป็น
น้องของของพี่สาวของคุณตา
น้องของคุณ พี่พี่สาวของคุณตาที่พอจำความได้แล้วก็มีคุณยายที่ป่วย
ใช่ เป็น
ก่อนทรมานว่าเป็นโรคหลายโรคเลยเบียดเบียนแทรกซ้อนทั้งเบาหวานทั้งความดัน
ใช่ คุณยายเป็น อันนั้นอันค่ะอันนั้นน้องของคุณตาอีกคน
ใช่ไหมคะอ่า
ส่วนคุณยายเป็นความดันแล้วก็เสีย
คือคือง่ายๆนะคะว่าตระกูลของคุณพิมพ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพิมพ์เองคุณแม่ของคุณพิมพ์เองแล้วก็ตัวคุณยายแล้วก็ตัวคุณตา ล้วนแล้วส่วนใหญ่จะเป็นโรคภัยแค่เจ็บ แต่ว่าจะเป็นคนละแบบ แล้วแต่ว่ากรรมจะส่งผลยังไง
ค่ะ
คุณพิมพ์อาจจะสงสัยว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เราเนี่ยก็ไม่ได้ไปฆ่าหมู ไม่ได้ไป
ค่ะ
ไม่ได้ไปทำร้ายเขา ไม่ได้ไปอะไรเขา ทำไมเราต้องมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
คือต้องเข้าใจก่อนว่าพุทธองค์เนี่ยตรัสสอนเรื่องของกรรมว่า คือสัตว์เนี่ยเราเลี้ยงแล้วเรากักขังเขา
ค่ะ
และบางครั้งเนี่ยเราต้องเอา
ค่ะ
เอาเขาเนี่ยไปกินก็ดีหรือไปขายก็ดีหรือเอาเนื้อมาทำอาหารก็ดี
ค่ะ
นะคะ เจตนาก็ดีหรือไม่เจตนาก็ดี แล้วก็นำเงินตรงนี้เนี่ยมาเลี้ยงดูครอบครัว
ค่ะ
คุณยายเนี่ยนำเงินเลี้ยงเนี่ยมาเลี้ยงดูคุณแม่ของคุณพิมพ์ มาเลี้ยงดูหลาน มาเลี้ยงดูทุกๆคนในในตระกูลในครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น ถ้าคุณพิมพ์จำความได้ตอนเด็กเนาะ
ค่ะ
คุณพิมพ์ก็เลยติดเศษของกรรม ทำให้เป็นโรคภัยแค่เจ็บค่ะ ซึ่งคุณพิมพ์อาจจะคิดว่า เอ๊ะ กรรมตรงนี้อาจจะเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นมีชีวิตหรืออะไรที่เราอาจจะไปเคยฆ่าเขาไปเบียดเบียนเขา
ค่ะ
และทำให้คุณพิมพ์เนี่ยต้องเป็นโรคภัยแค่เจ็บเบียดเบียนขนาดนี้ แต่อาจารย์เจนกำลังจะบอกว่าคุณพิมพ์เนี่ยมีกรรมอยู่สองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งคือกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ คือเกิดจากคุณยายเนี่ยได้เลี้ยงหมูในในในบ้านหลังนั้นที่คุณพิมพ์อาศัยอยู่
ค่ะ อยู่ค่ะ
ทำให้คุณพิมพ์เนี่ยตกเป็นทายาทแห่งกรรม ก็คือเป็นเป็นลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยแหละ คือเราไปเบียดเบียนชีวิตเขา เขาเนี่ยก็สาปแช่ง สุกรพวกนี้เขาก็โกรธสาปแช่ง แค้นใจที่เอาเขามาเลี้ยงมาแพร่พันธุ์ บางครั้งเขาถูกส่งไปที่โรงฆ่าสัตว์ด้วยนะคะ แล้วก็ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม เพื่อนำเนื้อมาเป็นอาหารของมนุษย์ ทีนี้ตระกูลเราเนี่ยทำอย่างนี้เนี่ยแล้วเอาเงินมาเลี้ยงลูกหลานเนี่ย เศษของกรรมเนี่ยคุณพิมพ์เลยต้องตกมาถึงตัวเรา เราก็เลยต้องได้รับผล
ค่ะ
ผลจากผู้ใดเบียดเบียนสัตว์ ผู้นั้นย่อมสุขภาพไม่ดี มีอายุขัยสั้น เหมือนที่พระพุทธองค์ได้สอนไว้ ที่คุณพิมพ์ก็ศึกษาคำสอนก็จะรู้ดีว่า
ค่ะ
แต่เราเนี่ยไม่ได้เบียดเบียนโดยตรงนะ คือเราเป็นทายาทกรรม คือเราเป็นลูกเป็นหลานไงคะ
ค่ะ
ทีนี้อีกกรรมอีกส่วนหนึ่งที่อาจารย์เห็น ก็คือคุณพิมพ์เนี่ยมักจะมีความทุกข์ใจในเรื่องของความรัก
ค่ะ
มากเลยหลายครั้งนะคือถ้าหากรักใครชอบใครก็จะทุกข์ใจนะคะ
ใช่
อันนี้อันนี้เคยทุกข์ไหม
เคยค่ะ
อืมเนาะ เคยเสียใจมากเลยเนาะ
มาก
ถึงขั้นร้องไห้
มาก ใช่ร้องไห้จนร้องไห้กับแม่เลยแม่ก็ร้องตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม คือสาเหตุอีกอันหนึ่งที่เกิดจากสาเหตุการกระทำของตัวเองอันหนึ่งนะคะ นี่เขาเรียกว่าวิบากกรรมเก่าในอดีตชาติ
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะ แยกส่วนกัน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งคือกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ที่คุณพิมพ์ได้รับทำให้เป็นโรค เอส แอล อี และส่วนหนึ่งคือกรรมที่คุณพิมพ์เนี่ยในอดีตชาติเนี่ย คุณพิมพ์เนี่ยเหมือนอดีตเนี่ยอิจฉาริษยา เพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับได้เหมือนมีความรัก อยากจะได้คือเหมือนกับว่าคนนี้เขารักคนคนเดียวกับคุณพิมพ์อะค่ะ
อ๋อค่ะ
และคุณพิมพ์เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงให้คนคนนี้เขารักเรา ก็เลยใส่ร้ายผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ให้ยาให้เขากินเนี่ยเพื่อจะหวังฆ่าเขาทางอ้อม
ค่ะ
นะคะ ด้วยด้วยวิบากกรรมอันเนี้ยมันเป็นผลนะเป็นผลในชาติภพใหม่ที่คุณพิมพ์ได้เกิดใหม่ รูปใหม่นามใหม่
ค่ะ
แต่จิตดวงเดิมของคุณพิมพ์ที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยมันเกิดมาใหม่แล้วในคุณพิมพ์เนี่ยเกิดใหม่แล้วเนี่ยเป็นเนื้อคนหนังฟันเล็บร่างกายคุณพิมพ์ไม่ใช่คนเดิมในอดีตแล้วแต่จิตดวงเดิมที่คุณพิมพ์เนี่ยเคยไปทำร้ายเขาทางอ้อม
ค่ะ
คือให้ยาพิษเขากิน เขาจะได้ตายช้าๆอาจจะได้ตายช้าๆเพื่อจะได้แย่งความรักของผู้หญิงคนนี้มาเป็นของตัวเองดังนั้นวิบากกรรมตัวนี้มันเป็นผลว่า แม้ผู้หญิงคนนี้เขาจะ หมายถึงว่าจะเกิดแล้วหรือไม่เกิดก็ดีเนี่ยแต่คุณพิมพ์ได้ประทุษร้ายคืออำนาจแห่งการกระทำที่ไม่ดีเนี่ยส่งผลให้ชาติในคุณพิมพ์เนี่ยโรคที่คุณพิมพ์เป็นอยู่เนี่ยคุณพิมพ์ก็ต้องกินยาหาหมออยู่ตลอดนะ ดังนั้นที่อาจารย์กำลังจะเตือนว่าคุณพิมพ์เนี่ยอุตส่าห์เดินทางมาไกลแล้วก็มีความทุกข์ใจมากแม้อายุยังน้อย คุณพิมพ์เนี่ยต้องสำนึกก่อน แม้มันจะเป็นกรรมในอดีตชาติก็ตาม
วิธีแก้ไข
ค่ะวิธีการแก้ไขนะคะที่อาจารย์จะชี้แนะคุณพิมพ์เนี่ยคืออย่างนี้ค่ะคุณพิมพ์ต้องแยกกรรมของคุณพิมพ์เป็นสองส่วนก่อน ส่วนที่หนึ่งคือคุณพิมพ์มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ที่เกิดจากคุณยายเลี้ยงหมูไว้ในคอกคุณพิมพ์ต้องกรวดน้ำสร้างบุญกุศลอะไรก็แล้วแต่เช่นว่าคุณพิมพ์เนี่ยจะถวายสังฆทานบริจาคปัจจัยในการทำบุญไม่ว่าจะทำบุญกับวัดหรือช่วยเหลือคนหรือคุณพิมพ์จะสวดมนต์นั่งสมาธิหลังจากที่คุณพิมพ์ทำความดีทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เสร็จสิ้นแล้วคุณพิมพ์เนี่ยต้องมาอุทิศส่วนกุศลโดยใช้จิตของคุณพิมพ์น่ะที่มันเป็นสมาธิ จิตของคุณพิมพ์จะต้องตั้งมั่นก่อนนะไม่ใช่ว่า ปากเราพูดกดน้ำแห้งหรือกดน้ำใช้น้ำเนี่ยแต่ปากเราพูดแต่ใจของเราเนี่ยมันไม่มีสมาธิไม่ได้คุณพิมพ์จะต้องจิตปักลงไปเลยว่า หากกรรมใดคุณพิมพ์ก็ต้องระบุพูดเลยในอดีตชาติก็ดีที่ข้าพเจ้าเนี่ยภพหนึ่งชาติใดเคยเกิดเป็นมนุษย์และได้เคยประทุษร้ายผู้หญิงคนหนึ่งในการให้ยากินประทุษร้ายให้เขาตายเพื่อจะแย่งความรักเขามามาเป็นของตัวเองจะระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีด้วยกายวาจาใจส่งผลให้ชาตินี้เราเกิดใหม่แล้วนะ มาเป็นสภาวะกรรมให้เราเป็นโรค เอส แอล อี ภูมิแพ้ตัวเองทำให้เราต้องหาหมอกินยาทุกทรมานทั้งกายทุกทรมานทั้งใจเนี่ยเรารู้แล้วว่าทุกยังไงการที่เราต้องเป็นโรคเนี่ยมันมันต้องแบบหาทางแก้ไขรักษาตลอดเลยรู้แล้วทุกทรมานยังไงข้าพเจ้าเนี่ยสำนึกกรรมแล้ว ขอเจ้ากรรมนายเวร ที่เกิดแล้วก็ดียังไม่เกิดก็ดีที่เป็นผู้หญิงที่ข้าพเจ้าเคยทำร้ายเนี่ยรับรู้ เมื่อได้รับรู้แล้วขอให้ท่านโปรดอโหสิกรรม ยกปลดปล่อยกรรมให้ข้าพเจ้าขอให้ อย่าได้จองเวรเลยนะคะอันนี้คือคุณพิมพ์จะต้องอุทิศอย่างนี้แล้วก็อันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็บอกว่าหากกรรมใดที่ข้าพเจ้าเนี่ยเคยใน ข้าพเจ้าต้นตระกูลบรรพบุรุษก็คือปู่ย่าตายาย
ค่ะ
อาจจะเป็นตระกูลของข้าพเจ้าหรือตระกูลของแม่ข้าพเจ้าตระกูลของพ่อข้าพเจ้าที่ได้เคยเลี้ยงหมูไว้ในคอกและข้าพเจ้าเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนโหลน
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็น มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์หรือมีกรรมมีกรรมเป็นทายาท
ค่ะ
หากขนหนังฟันเล็บและโรคที่ข้าพเจ้าเป็นอยู่เนี้ยเกิดจากกรรมที่เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ที่ได้เลี้ยง หมูนะคะหรือว่าสุกรเนี่ยส่งผลให้ข้าพเจ้าต้องเป็นโรคนี้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยและสัมมาชีพของบรรพบุรุษนี้จงมีส่วนในกุศล ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้เป็นทายาทแห่งกรรมนั้น
ค่ะ
ขอให้กรรมนั้นจงขาดจากกันด้วยผลบุญที่เราได้ทำอะไร
ค่ะ
คุณพิมพ์ก็ต้องระบุว่าที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ใส่บาตรนั่งสมาธิถือศีลแปดเป็นต้นนะคะระบุไป
ค่ะ
อย่างนี้แล้วคุณพิมพ์ก็พยายามทำบุญ โดยการสวดมนต์ให้มาก แล้วก็ในวันสำคัญวันพระวันโกนอย่ากินเนื้อสัตว์ ให้ละเลิกเลยนะคะถือศีลห้าแล้วก็เลิกกินเนื้อสัตว์ในวันพระสำคัญเพื่อให้คุณพิมพ์เนี่ยได้ใช้กายสังขารนี้ในการสวดมนต์นั่งสมาธิเพราะว่าธาตุมันจะเบามันไม่หนักแล้วก็ให้คุณพิมพ์เนี่ยพยายามหมั่นทำบุญกับผู้ที่เจ็บป่วย
ค่ะ
เช่นพระสงฆ์อาพาธคนป่วยคนชราคนตกทุกข์ได้ยากและคุณพิมพ์เนี่ยจบปัจจัยเงินและคุณพิมพ์อธิษฐานบอกว่าโรคที่เราเป็นเนี่ยเกิดจากกรรมที่ไปเบียดเบียนใครมาในอดีตแล้วก็กรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะคะขอให้กรรมนั้นเจ้ากรรมเวรอโหสิกรรมนะแล้วก็รับผลบุญนี้แล้วก็ขอให้โรคที่คุณพิมพ์เป็นเนี่ยนะคะขอให้หายขาดเลยนะคุณพิมพ์ก็อธิษฐานเรื่อยๆและคุณพิมพ์เนี่ยพยายามสร้างบุญบ่อยๆแม้คุณพิมพ์ร่างกายจะป่วยนะคือตอนนี้ป่วยทั้งร่างกายเลยแต่ใจของคุณพิมพ์เนี่ยต้องอย่าป่วยไปด้วยคุณพิมพ์ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนี่สำคัญนะใจของคุณพิมพ์ไม่ได้ป่วยแม้ร่างกายมันไม่ใช่ของเราไงมันก็ป่วยไปตามสังขารร่างกายคุณพิมพ์ก็ศึกษาธรรมะจะรู้ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่คุณพิมพ์เนี่ยต้องหมั่นสวดมนต์เยอะๆเพราะการสวดมนต์เนี่ยมันจะเป็นธรรมะที่จะเป็นรักษา เยียวยาคุณพิมพ์ได้เพราะหลังจากที่คุณพิมพ์สวดมนต์แล้วคุณพิมพ์ก็ต้องนั่งสมาธินะปฏิบัติธรรมอย่างน้อยสัก
ค่ะ
สิบห้านาทียี่สิบนาทีนะคะเพราะว่าคุณพิมพ์รู้ไหมว่าคนที่ฟัง YouTube อยู่เนี่ยบางคนก็เป็นโรคเดียวกับคุณพิมพ์นะ
ค่ะมีคนเป็นเยอะเลย
บางคนเนี่ยเป็นโรคเอส แอล อี และบางคนเป็นโรคร้ายกว่าคุณพิมพ์อีกนะที่เขาโอ้โหทรมานคุณพิมพ์มันคนมองไม่ออกนะ
ค่ะ ใช่ทุกคนก็จะบอกว่าแบบไม่เป็นแล้วใช่ไหมหายแล้วใช่ไหมก็บอกว่ายังไม่หายค่ะ
คือดู ดูดูผิวพรรณดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือดูการแต่งตัวลักษณะผิวพรรณเนี่ยดูไม่รู้เลยว่าน้องเขาป่วยเป็นโรค เอส แอล อี ดังนั้นอยากจะบอกว่า โรคภัยไข้เจ็บ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดตอนเราอายุเท่าไหร่ บางคนเข้าใจว่าแก่แล้วป่วย
ใช่ค่ะ
นะ โรคเนี่ยมันไม่ได้เกิดตอนชราเสมอ มันเกิดได้ทุกอายุ ถ้าคุณยังประมาทในการใช้ชีวิต เพราะคุณพิมพ์เนี่ยเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ คุณพิมพ์อาจจะไม่ได้ค่อยมีโอกาสไปทำบุญกับพระ ไม่ค่อยมีได้มีโอกาสไปทำบุญกับวัด เพราะคุณพิมพ์อาศัยอยู่ในต่างประเทศ ก็คือมันจะไม่เหมือนประเทศไทยเนอะที่มีพระสงฆ์เดินบิณฑบาตตอน
มีวัดเยอะ
ใช่มันจะวัดมีแต่มันไกลเราก็จะได้ไปแค่วันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็มีธุระ
เช้า ค่ะ ใช่ ค่ะ นานๆก็วันสำคัญนานๆโอ้โหมีมีทีปีหนึ่งไม่กี่ครั้งเองนะคะ
อืม ใช
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะสร้างบุญกุศลในทุกวันค่ะคุณพิมพ์
่
ก็คือบุญจากการสวดมนต์ บุญจากการนั่งสมาธิ บุญจากการขนขวายในการทำความดี และบุญจากการรักษาศีล ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เมื่อคุณมีศีลมันก็จะเกิดสมาธิแล้วก็เกิดปัญญา คุณพิมพ์เนี่ย ก็คือพูดตรงๆนะคุณพิมพ์ยังยังค่อนข้างจะไม่ค่อยนั่งสมาธิเท่าไหร่
ใช่
เหมือนกับสมาธิสั้นมาก ที่อาจารย์สัมผัสนะว่ารู้สึกว่าคุณพิมพ์นั่งไม่ค่อยได้
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะ นั่งได้เต็มที่กี่นาทีคะเนี่ย
ใช่ เคยนั่งได้สูงสุดก็ ประมาณสิบนาทีสิบห้านาที
อืมสูงสุดแต่ก็ยังฟุ้งซ่านเนาะ
ถ้าทำใช่ถ้าไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดนะคะแต่ถ้าที่วัดมันเขาก็จะให้นั่งนานใช่ไหมแต่ถ้า
ค่ะ แต่คุณพิมพ์ต้องอย่าประมาทนะว่าคุณพิมพ์เนี่ยอายุประทานโทษอายุประมาณเท่าไหร่คะตอนนี้
นั่งเองที่บ้านก็ สิบ สามสิบปีนี้ค่ะ
สามสิบเนาะยังน้อยอยู่นะยังน้อยอยู่
ค่ะ
แล้วคุณพิมพ์เนี่ยเป็นโรคขนาดนี้เนี่ยคืออาจารย์เจนเห็นภาพในอนาคตคุณพิมพ์เนี่ย ป่วยแบบต้องไปหาหมอตลอดแล้วก็กินยาแล้วก็ไปหาหมออยู่เงี้ยไม่ไม่จบไม่รู้จักจบจากสิ้นเป็นเป็นภาพในอนาคต ก็เลยรู้สึกสงสารคุณพิมพ์ว่าถ้าคุณพิมพ์ประมาทไม่สร้างบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง การทำบุญไม่จำเป็นต้องไปทำบุญที่วัดเสมอนะคุณพิมพ์ คุณพิมพ์สามารถที่จะอยู่บ้านอยู่ในห้อง
ค่ะ
สวดมนต์ปฏิบัติธรรม และคุณพิมพ์ก็รักษาศีลห้าด้วยกายด้วยวาจาใจให้บริสุทธิ์ แต่ที่คุณพิมพ์จะต้องสวดมนต์มากขึ้นเพราะว่าคุณพิมพ์ป่วยไงคะ
ค่ะ
ธรรมโอสถของพุทธองค์คาถาที่คุณพิมพ์ท่องไม่ว่าจะเป็นอิติปิโสพาหุงบทต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นธรรมะที่คุณพิมพ์จะต้องสวดและใจคุณพิมพ์เนี่ยต้องสวดตามไปด้วย ไม่ใช่ว่าจะสวดแต่ปากนะ บางคนสวดมนต์ก็สวดแต่เหมือนคำพูดอะสวดสวดสวดแต่ใจเนี่ยไม่ได้น้อมถึงคำสอนพุทธองค์ มันก็ไม่น้อมถึงเพราะคุณพิมพ์สวดมนต์เสร็จใจคุณพิมพ์จะเย็น
ค่ะ
พอเย็นเนี่ยมันจะมีสมาธิ และคุณพิมพ์เวลาแผ่เมตตาเนี่ยมันจะเป็นแสง แสงบุญมันจะเกิดเลย เกิดทีนี้เจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้ว่าโอ้นี่คุณทำให้ฉันนะ ฉันร้อนใจมาฉันมีทิฏฐิกับคุณนะ ฉันก็เย็นลง มันก็จะกลายเป็นอโหสิกรรม และคุณพิมพ์ต้องบอกว่าแม้แต่กรรมใดๆที่เราเคยทำต่อท่าน เราเนี่ยรับรู้แล้ว รู้แล้วว่าทุกข์ยังไง เราก็อโหสิกรรมให้ด้วยเช่นกัน ก็คือให้พุทธเจ้าเป็นประธานก็คืออภัยทานกับโรคที่เราเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ก็คือเกิดจากวิบากกรรม นั่นเองนะคะคุณพิมพ์
ค่ะ
นะคะ
ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
คุณพิมพิชามากนะคะ ที่ว่า
ค่ะ
มาเป็นวิทยาทานให้กับ
ขอบคุณอาจารย์เจนมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
แบบว่า ในรายการกรรมฉุกเฉินเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้จักบาปบุญคุณโทษนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณพิมพ์ก็บากบั่นพยายามมาจากทางที่ไกลด้วยนะคะ
มา ใช่
ต้องขอ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพิมพ์สวัสดีค่ะค่ะ
ก็คือที่เริ่มป่วยอะค่ะเสร็จแล้วป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุก็มันก็ต้องหาสาเหตุอยู่นานก็เลยแบบเอ๊ะเป็นอะไรแล้วเป็นคนเชื่อเรื่องพวกเรื่องกรรมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งติดตามอ่านหนังสือที่อาจารย์เจนเขียนนะคะไว้ตลอดก็เลยอยากมาแต่ว่าที่ที่เรายังไม่ทราบก็คือว่ากรรมที่เราทำมาเนี่ยค่ะมันเกิดจากกรรมอะไรอย่างวันนี้ที่พอฟังรู้ทราบจากอาจารย์ที่อาจารย์เปิดกรรมให้ก็เลยเรารู้ว่าเกิดเป็นกรรมที่เกิดจากเผ่าพันธุ์ด้วยแล้วก็กรรมในอดีตชาติด้วยที่เราเคยไปเหมือนเอายาให้เขากินมันเป็นกรรมที่เราเคยทำมาแล้วต่อไปนี้ถ้าหนูสวดหนูก็จะได้ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีลตามที่อาจารย์บอกแล้วก็ระลึกถึงกรรมแล้วก็สำนึกในกรรมแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็เลยมีส่วนที่ที่เรารู้อยู่แล้วว่าคือเราต้องพยายามสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็อุทิศให้เขาที่รู้เพิ่มวันนี้ก็คือรู้ว่ามันเกิดจากกรรมส่วนไหนค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของแขกรับเชิญที่ได้รับการเปิดกรรมและได้รับการแนะนำแก้ไขจากอาจารย์เจน หากท่านใดมีเรื่องราวเดือดร้อน ส่งเรื่องราวของท่านมาในอีเมล เจน ไอ ซี ซี ยู แอท จีเมล ดอท คอม ได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ เทปหน้ารูปแบบกรรมจะเป็นอย่างไร และน่าสนใจแค่ไหนห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ